น้องเลอาส่อแววสวยได้แม่เป๊ะ พาชมความน่ารักของน้องเลอา ลูกสาวตัวน้อยของนักแสดงสาวแป้งอรจิรา และสามีนักธุรกิจนอกวงการ ที่น้องน่ารักมากส่อแววว่าโตแล้วน่าจะสวยเป๊ะไม่แพ้แม่แป้งเลยทีเดียว ล่าสุดสาวแป้งอรจิราก็ได้ย้ายกลับมาที่เมืองไทยแล้วกับลูกสาว หลังจากที่ไปคลอดที่สิงคโปร์ซึ่งเธอก็ได้ออกมาเล่าถึงประสบการณ์ต่างๆ รวมถึงค่าคลอดลูกสาวที่ราคาหลักล้าน ยอมรับว่าตนเองก็ตกใจ ทันทีที่มาถึงเมืองไทยก็พาลูกสาวไปเจอพี่ป้าน้าอา และเพื่อนๆคนสนิท ล่าสุดแป้งอรจิราก็ได้พาลูกสาวไปเที่ยวทะเลเป็นครั้งแรก ระบุข้อความว่าโดนน้ำครั้งแรกทำไมหน้าตาเป็นงั้นล่ะลูก ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ